หัวใจยังว่างเปิดเจ็ดพระเอกแถวหน้ายังคงเป็นโสดส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หล่อไม่พักแถมผลงานยังปัง มีออกมาให้แฟนคลับได้รับชมกันตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเจ็ดพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงที่ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงาน ครองตัวเป็นหนุ่มโสดให้สาวๆเสียดายเล่น พระเอกบางคนนั้นก็โสดมานานๆแต่บางคนก็เพิ่งโสดหมาดๆจะมีใครบ้าง วันนี้เราได้รวบรวมมาให้ได้ชมกันค่ะกลัฟคณาวุฒิไม่ว่าหนุ่มคนนี้จะขยับตัวทำอะไรก็มีแต่แฟนคลับคอยให้การสนับสนุนไม่ขาด ผลงานปังทั้งละครและอีเวนต์รวมไปถึงการจัดงานแฟนมิทติ้งที่ต่างประเทศก็มีเข้ามาไม่ขาด แถมหนุ่มกลัฟนั้นไม่เคยมีข่าวกับสาวๆเลยค่ะไบรท์วชิรวิทย์เป็นพระเอกวายตัวท็อปของวงการบันเทิงที่ตอนนี้ยอดติดตาม ไอ จี พุ่งทะลุหลัก สิบ ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังขึ้นแท่นเป็น brand ambassador คนแรกของเอเชียให้กับแบรนด์ระดับโลกอีกด้วย งานรัดตัวขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่ยังโสดค่ะมิกทองระยะเดินหน้ารับงานละครแบบรัวๆไม่ได้พักเลย หลังจากจบรักครั้งเก่า และเจ้าตัวได้ move on เดินหน้าทำงานเก็บเงิน และต้องบอกเลยว่าชีวิตตอนนี้ก็แฮปปี้เวอร์จ้า ป้องณวัฒน์พระเอกรุ่นใหญ่ของวงการอีกคนที่ครองตัวเป็นโสดมานาน แต่ชีวิตก็ไม่ได้ขาดอะไร เพราะสนุกสนานกับเพื่อนๆ และทำงานชีวิตก็แสนจะยุ่งยากแล้ว แต่ก็มักจะมีข่าวลือกับสาวๆ ออกมาให้เห็นประจำ แต่งานนี้จะลงเอยกับใครต้องรอติดตามต่อไปจ้าเกรทวรินทร์เป็นพระเอกเสน่ห์แรงที่มีนางเอกร่วมช่องตามขายขนมจีบไม่ขาด แต่เจ้าตัวก็ได้แต่อมยิ้มพร้อมทั้งบอกว่าเป็นพี่น้องกันน่าจะดีกว่า อย่างไรก็ตามแฟนคลับก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าเมื่อไหร่หนุ่มเกรทจะเปิดตัวแฟนโป๊ปธนวัฒน์รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานจริงๆค่ะสำหรับพี่หมื่น เพราะเจ้าตัวนั้นครองตัวเป็นโสดมานานมาก แม้ว่าจะมีหลายๆคนแอบเชียร์ให้สานต่อความสัมพันธ์กับเบลล่า แต่ทั้งคู่นั้นก็ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันเท่านั้น เจมมา หนุ่มตีนิสัยดีทั้งในจอและนอกจอ ขยันทำงานมาก เรื่องข่าวกับสาวๆไม่ค่อยมีให้เห็น ถึงแม้ว่าจะพักเรื่องรัก แต่เรื่องงานบอกเลยจัดเต็มสุดๆค่ะ